สวัสดีครับ ลุงโค้ชขอแชร์มาอีกแล้วครับ วันนี้ครับ เป็นท่าที่ขอมาทาง inbox เหมือนเดิมนะครับผม ใครที่มีไหล่หนาช่วงบนใหญ่ อยากจะให้มัน firm แล้วก็ชับเล็กลง ต้องสามท่าวันนี้เลยนะครับ หัวไหล่มีกล้ามเนื้อเล็กๆรอบๆเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืม warm ให้ได้ก่อน warm ให้เต็มที่ warm ให้ถึงก่อนนะครับ ไม่งั้นอาจจะเจ็บไหล่ได้นะครับ โอเคครับ วันนี้จะพาไป warm ก่อนนะครับ ยืนกว้างเท่าช่วงไหล่เกร็งท้องครับ แขนไหล่ให้เป็นแนวเดียวกันนะครับ หมุนจากข้างหลังมาข้างหน้าครับ จากข้างหลังมาข้างหน้าครับสามสิบทีครับไปหนึ่ง สอง สามมาสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแขนตรงนะครับศอกตรงหมดนะครับสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดทุกอย่างนิ่งหมดสิบเก้ายี่สิบหนึ่ง สองยี่สิบสามสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบสามสิบแล้วนะครับแล้วก็จากข้างหน้าไปข้างหลังสามสิบทีครับหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบเริ่มตึงแล้วสิบหนึ่งสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดไปไปสิบเก้ายี่สิบหมุนไปหนึ่งสองยี่สิบสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสามสิบโอ้โห เริ่มร้อนครับ ทุกคนพร้อมนะครับแล้วก็ไปท่าที่หนึ่งกันเลยครับ ท่าแรกครับ เราจะเล่นท่าละห้าสิบวินาทีนะครับวันนี้แล้วก็พักยี่สิบวิครับนะครับ ท่าแรกครับ วอร์มได้ที่แล้วใช่ไหมครับ แขน แขนท่อนท่อนแขนนะครับตั้งแต่ศอกขึ้นไปถึงไหล่นะครับให้ชิดลำตัวไว้นะครับหก เจ็ดอย่างนี้นะครับ แปด เก้า สิบ ไปเรื่อยๆนะครับจับเวลานะครับยี่สิบห้าวิครับท่านี้นะครับ แล้วก็ มันจะเป็นสองท่าร่วมกันนะครับแล้วก็อีกท่าหนึ่งนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทุกอย่างนิ่งหมดครับเกร็งท้องไว้นะครับ ขึ้นไปสุดแล้วค้างไว้แป๊บหนึ่งนะครับ ไหล่ทำงาน มันท่านี้มันจะได้หลังแขนด้วยนะครับไม่เป็นไรครับนั่นแหละ ช่วงท้องแขนต่อมาจากไหล่มันจะได้เล็กลงไปด้วยนะครับ ไปครับ ไปครับ มา อีกสิบวิครับ เฮ้ย โอ้โหใครมีสามโลหรือสี่โลนี่ครับ มันจะยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ ฮึบ ใครที่ทำได้ท่าละหนึ่งนาทีได้ยิ่งดีนะครับ โอ้โห แค่ท่าแรกครับก็ร้อนไหล่ซะแล้วครับวันนี้ครับ ท่าที่สองนะครับ ลดหัวไหล่หนาให้เล็กลงให้กระชับลงนะครับเป็นแบบนี้ครับ ยืนตรงๆนะครับกว้างเท่าช่วงไหล่นะครับเกร็งท้องครับชู แขนนะครับไปที่สายตานะครับ หมุนอันนี้คือหมุนซ้ายนะครับ หมุนขวานับหนึ่งนะครับคล้ายๆเราขับรถนะครับ ให้ กำปั้นให้มือที่ถือดัมเบลเนี่ยเป็นพวงมาลัยนะครับ หมุนขวาหมุนซ้ายนับหนึ่งนะครับไปเจ็ด แปด ไป เราจับเวลาอยู่แล้วนะครับ ยี่สิบวิผ่านไป เกร็งท้องครับ นะครับเกร็งท้องไว้ครับโอ้โหนี่ถือสองโลนี้เอาเรื่องเลยนะครับนี่ แขนตรงๆศอกตรงๆเกร็งท้องนะครับ ไป หมุนให้สุดหมุนให้สุดแค่นั้นเองนะครับ โอ้โหอีกสิบวิไป มาครับหายใจยาวๆนะครับ อย่ากลั้นเอาไว้นะครับ สาม สอง หนึ่ง จำไว้นะครับเวลาเล่นจับเวลาครับจำนวนครั้งเราก็จะไม่ค่อย เน้นเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเราจะเน้นแต่ละครั้งการขยับให้กล้ามเนื้อทำงานเต็มที่นะครับนี่คือ ท่าที่สองครับ กระชับไหล่หนาให้แน่นและเล็กลงท่าที่สามนะครับ ก้าวไปข้างหน้าข้างหนึ่งนะครับเราเกร็งท้องไว้นะครับ แล้วก็ชูข้างในขึ้นก็ได้นะครับ ชูขึ้นไปให้สุดนะครับซ้ายขวานับหนึ่งอย่างนี้นะครับถ้านับเป็นครั้งแต่ว่าเราจับเวลาอยู่แล้วนะครับไปให้เต็มที่เลยนะครับ เราจะทำอย่างนี้นะครับยี่สิบห้าวินะครับ ไอ้ มาครับ ให้เร็วที่สุดนะครับเกร็งท้องไว้ทุกอย่างนิ่งหมดนะครับแล้วก็ อีกสิบวิครับ มา ไปครับไป โอเคครับเสร็จแล้วก็เปลี่ยนนะครับ ก้าวไปอีกข้างหนึ่งนะครับแต่ว่าอันนี้เราจะลงด้านข้างนะครับ ขึ้นไปให้สูงที่สุดนะครับ ทำไมต้องรัวครับ เพื่อให้ไหล่มันร้อนที่สุดนะครับนั่นคือการ ฮิตและก็เบิร์น ไปด้วยนะครับมันจะได้แน่นและกระชับลงนะครับ โอ้โห เร็วเร็วเร็วห้าสี่สามสอง โอ้ โห ร้อนไหล่นะครับ ใครมีสามโลอันนี้ผมถือสองโลนะครับใครมีสามโลสี่โลห้าโลจัดไปเลยครับหรือจะเป็นท่าละ หนึ่งนาที หรือ ยี่สิบสามสิบครั้งได้หมดเลยนะครับนี่คือสามท่า กระชับไหล่หนา ให้เล็กแน่นบางลงนะครับอย่าลืมนะครับ ก่อนออกกำลังกายก็ต้องวอร์มด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับใครที่อยากให้ไหล่เล็ก ให้จำนวนครั้งเยอะๆให้ร้อนนะครับให้ฮิต นั่นคือทำให้แน่นและก็เล็กลงนะครับ และก็แน่นอนครับ ใครที่อยากให้เรา ทำคลิป ออกกำลังกายในจุดไหนส่วนไหนขอมาได้ เม้นมาได้ inbox มาได้ครับ ทาง เราจะเอามาทำเป็นคลิป แบบนี้ให้นะครับ เพียงแต่ขอแค่กดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะครับและนี่ก็คือ สามท่า ลดไหล่หนาให้กระชับและแน่นนะครับและก็มันจะเล็กลงในทันทีทันใดไม่ได้นะครับให้ทำสม่ำเสมอนะครับแล้วก็ คุมอาหารเอาไขมันจากออกจากร่างกายให้ได้มากที่สุดนั่นคือไหล่จะเล็กลงครับ